อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเล่นเป็นผู้รอดชีวิตนะครับเกมนี้เราสามารถเลือกตัวละครได้ว่าเราจะเล่นตัวผู้หญิง หรือว่าตัวผู้ชาย นะครับผมแต่ผมอาจจะเล่นตัวผู้ชายแล้วกันนะ เอาเป็นในตัวนี้แล้วกันช่วงนี้ก็โควิดก็ใส่แมสหน่อย ไป อ่ะเล่นผู้รอดชีวิตอันดับแรกให้หาคุยศพนะครับแล้วก็หาชิ้นส่วนเอาไปใส่ในหลุมศพ แล้วก็กุญแจถ้าใส่ครบแล้วกุญแจมันจะออกมาใส่ทั้งหมด10ส่วนมั้งรู้สึก ไปเริ่ม อันนี้ที่เข้าใจคร่าวๆนะครับเราก็ฟาร์มของไปก่อน เก็บของอะไรเงี้ยไปก่อนเนี่ย แบตเบิด นี่เราคุยเลยครับ เพื่อนคุยแล้วเหรอ อย่า เราคุยเสร็จเราก็มองรอบๆนะว่ามีเดี๋ยวมันจะมีผีมา อันนี้เราไม่เจออะไรเลย เราคุยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอชิ้นส่วน แล้วเราก็ไปใส่ที่หลุมศพ นะ เรามองรอบๆได้ว่ามีใครจะมาล่าเราหรือเปล่า ฆาตกรจะมาล่าเราหรือเปล่า นี่ได้แล้วได้ชิ้นส่วนมือมาครับ แล้วก็หาใส่เลยเนี่ยจะเป็นเงาลางๆนะครับผม อุ้ยเพื่อนนี่ตกใจ อุ้ยฆาตกร เนี่ยใส่เลยครับ เนี่ยใส่ครบแล้ว เห็นไหม เฮ้ย ว้าว ฉาย มันจะตาย ผมแกล้งตายก่อน อันนี้คือ skill ของเรานะครับเราสามารถแกล้งตายได้เราแบบปลอมเป็นผีอ่ะไอ้เหี้ยเกือบไม่รอด ดีนะเมื่อกี้ฉายไปฉายใส่หน้ามันเมื่อกี้ เกือบ อันนี้ก็จะถ้าสมมติหมดเวลานะครับคือเราจะเป็นร่างคนแต่ว่าแกล้งตายอ่ะผมเราเป็น skill แกล้งตายอ่ะ คุยศพก่อน โอเคใจเย็น ตอนนี้เราใส่ได้แค่2ส่วนนะครับดูทางขวาล่าง2/10โอ้ไม่เจอ วิ ไอ้เหี้ยฆาตกรยิง เพื่อนเราตายเลยวะ ชิบหายแล้วมึง skill check พลาด เนี่ยเวลาไฟดับแล้วผีพวกผีดิบที่มันนอนอยู่มันจะลุกขึ้นมา เล่นยากกว่าเดิมเยอะ เนี่ยฆาตกรครับเห็นเปล่า ฆาตกรก็วิ่งหา เยี่ยมันเอาปืนไล่ยิงเลยวะ นั่นน่ะมันเอาเพื่อนเราอยู่นะโอ้ยโดนไฟฉายโดนไฟฉาย นะฆาตกรยืนเอ๋ออยู่ มาละมาละ เฮ้ยได้สวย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 ใส่นี่เลยใส่นี่เลย สวยครับ ใส่ ว้ายเหี้ยมันมา ทันมันโอ้ยไม่ยังไม่ทัน ไม่ เออ โอ้ไม่ทันว่ะไม่แอบ คาหนังคาเขาเกินเลย อ่ะตอนเราตายแล้วก็ต้องกด skill check เนี่ยครับถ้าเรากด skill check ได้ต่อเนื่องเราก็จะเกิดเองได้เลย เห็นป่ะ คือมันเกิดได้เลย นี่ใส่ไป7แล้ว ยังขาดอยู่ ไม่นะ ไอ้เหี้ยมันเอากูตาย กูตายอีกแล้วแม่งแอบต่อหน้าไอ้สัตว์เอ้ย ช่วยด้วยเพื่อน คือต้องรอเพื่อนวิ่งมาช่วยถ้ากด spacebar คือน่าจะตายเลยมั้งเนี่ยรู้สึกเหลือ27วิตาย เดี๋ยวมาดูตอนตายว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นให้มันแบบให้มันผ่านสักเกมหนึ่งแล้วกัน เพื่อน ไม่มีใครมาเลยเหรอ ชิบหายแล้วกูตาย เฮ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ตาย โอ้ยตายเป็นผีไอ้เหี้ย กูเป็นผี <laughs> กูเป็นผี โอ้ตายกลายเป็นผีป่ะ แดกแม่งเลยละกันไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยตายแล้วกลายเป็นผีเหรอวะกินศพหน่อยกินศพ กินศพ กินไปแล้วหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยโอ้เพื่อนเรามันเอาเรื่องว่ะ มาเล่นจนแบบได้กุญแจแล้วว่ะ หลุมไหนวะมีกุญแจวะ กูมัน อย่า มากูช่วยมึงเองเพื่อน โอ้โห แม่งเหลือเพื่อนคนเดียวไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนตาย ไปเว้ยเพื่อนๆ เอาให้รอดนะเกมเนี้ย แบ่งกันนะแบ่งกันนะเพื่อนแบ่งกันนะ ของก็ต้องแบ่งกันนะ แบ่งกัน ไป ก็เหมือนเดิมนะครับ หาคุยศพ แบตไฟฉายเราประหยัดไว้ก่อนดีกว่านะ เฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยอย่าเหยียบอันนี้มันแจ้งเตือน ก็เราคุยหาชิ้นส่วนของคนตาย เราเอาไปใส่หลุมศพ นั่นแหละวิธีผ่าน ใส่ครบ10หลุมศพเมื่อไหร่ นี่ได้ชิ้นส่วนมาแล้วใส่ครบ10หลุมศพเมื่อไหร่ก็คือมันจะมีกุญแจมาให้ เฮ้ยเฮียมาแล้ว โอ้ยใส่แล้วแกล้งตายกัน เสียงมันอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนคุยอยู่เฮ้ยเพื่อนโดน หมามันอ่ะ เหี้ยเพื่อนกูไปไหนแล้ว เสียงเท้าข้างหลังเลยนี่หว่า ห้ามเหยียบรอยเลือดเด็ดขาด เพื่อนมึงเอาต่อเลย ไปไหนอะ ไม่ใจเลยว่ะ ใจหน่อยเดี๋ยววะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยขอคุยก่อนขอคุยก่อน อย่าพึ่ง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  โอ้ my god holy shit ปิดประตู โอเค ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องปิด คือมาคือตายเอ้ยโอ้โห มีการยิงกันเกิดขึ้นตรงนั้นเห็นแสงไฟ รีบๆสิเร็วหน่อย สวย ได้มาแล้ว เฮ้ยเหี้ยเอ้ย เป็นเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย หาหลุมศพก่อน เราต้องไปใส่หลุมศพนะครับ นี่เดี๋ยวเรามุดตรงนี้ไปเลย ตอนนี้เพื่อนเราน่าจะน็อกหนึ่งนะตอนนี้นี่ Hello my friend ไม่รู้เพื่อนเล่นเป็นหรือเปล่านะแต่ผมว่าเข้าใจกลไอ้นี่อยู่ กลไกของเกมนี้อยู่นะครับก็คือให้เราคุยนะครับ คุยศพแล้วมาใส่นี่เสร็จแล้วหนึ่ง เฮ้ยเหมือนมันมานะ เหมือนมาป่ะเมื่อกี้เสียงเท้า ไปละ มีคนไปชุบแล้วโอเคสวย โอ้เล่นยากแล้วช็อตนี้ นะฮะ สวย ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวนึง สวย ไม่ได้ว่ะ ไม่มี ตอนนี้พวกผีดิบอะไรมันลุกขึ้นมาหมด อะไรวะเพื่อน ไปไหน โอ้โหเหี้ยเพียบ เฮ้ยกล้าคุยได้ไงอะ เจอเปล่าเจอเปล่า เดี๋ยวผมเอานี้เหรอ ใจเย็นใจเย็นเราต้องเงียบที่สุด ตรงนี้มีสองเลยนะโอเค ไม่มีว่ะนี้ แอบไว้แอบไว้ มาวะ เฮ้ย เฮ้ยโคตรเนียนอะแอบตรงนี้โคตรเนียนอะบอกให้ เหมือนมันกำลังไล่ล่าเราอยู่เลย เสียงโคตรใกล้อะเมื่อกี้ กดเลข2เพื่อ attack zombie ใจเย็นนะเงียบอยู่นะ ไม่ได้เสียงดังเลยนะเราไม่ลบหลู่กันนะ เราอย่าเบียดเบียนกันนะ ตอนนี้ใส่ไปทั้งหมด5หลุมแล้วโอ้โหไม่เจอว่ะแม่งเอ้ยดวงไม่มี ไม่มีของกันเลยว่ะ แบตเบิดอะไรเงี้ย นี่เอานี้เฮ้ยนี่พอดีเลยตรงหลุมพอดีเลยถ้าคุยเจอก็ใส่เลยนะ กลัวมันจะมาอย่างเดียวเนี่ยประเด็นอะ โอ้ไม่เจอ โอเคทั้งหมดตอนนี้6แล้วนะใส่ไป6แล้ว เพื่อนเราถือว่าทำดีอยู่ ถือว่าได้เรื่องเลย ห้ามเหยียบรอยเลือดมันจะแจ้งเตือนฆาตกร เล่นระวังที่สุดเล่นระวังที่สุด โหเร็วโอ้ซะเร็วเลย ชิบหายแล้วแม่งเอ้ยมาปะเนี่ย สวย เพื่อนเพื่อน กูมุดกูใส่เลย <laughs> กูกลัวอะไรอ่ะเสียงซาวแม่งแบบ โอเค แอบ ไว้แอบไว้เฮ้ย นี่อยู่ข้างหลังเลยนี่ฆาตกรนี่ มันเอาเพื่อนเราอยู่8แล้วขาดอีก2เฮ้ยตายป่ะน่ะ ต้องมาชุบเพื่อนว่ะ เหี้ยวิ่งมาชุบเพื่อนก่อน เย็นไว้เพื่อนเย็นไว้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 เฮ้ยเพื่อนตายอีกหนึ่ง สวย ไหวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเหยียบดิเนี่ยมันเหยียบมันอุ้ยโอ้ เดี๋ยวว่าแต่มันเลยกูก็เหยียบ ตาบอด ไม่รู้หรอก อุ้ยรอดฉิวเฉียด เชี่ยเกือบไม่รอด ตามันบอดอะดิ เกือบแล้วเกือบแล้ว เหลือ2อันเองฮัลโหล ศพแม่งอยู่ไหนวะเมื่อกี้จำห้องไม่ได้ มีคนตายว่ะ ชิบหายเอ้ย เพื่อนอยู่ไหนอะชุบไม่ได้ไม่มีจุดบอก เฮ้ยมันมา โอ้ ตื่นเต้นว่ะ ไปละ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกำลังมาช่วยแล้วช่วยแล้ว เฮ้ยไม่มีเม็ดคิดไอ้เหี้ยเอ้ย ชิบหายแล้วมึง เอายามาหน่อยดิ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่มีโอ้ยเพื่อนไปแล้ว เหี้ยเอ้ยขาดอันเดียวขาดอันเดียว ไหวดิวะต้องไหวดิอุ้ย โอ้มันเอาปืนไล่ยิงเลยอันนั้นแหละ ต้องไปแล้วต้องรีบแล้ว เพื่อนตายแล้วหนึ่งอ่ะตอนเนี้ย คุยเลยเพื่อนรอให้เพื่อนหรือรอให้คุยคุย อย่าเอ้ย กูเองกูเองกูเอง รอให้หน่อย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  รอไว้รอไว้รอไว้สวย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  ได้แล้วไปใส่ข้างในนู้นอันสุดท้าย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เพื่อนตายสอง ไปแล้ว นู่นฆาตกร กูใส่แล้ว ไม่ มุดรูรอดมุดรูรอด ก็มาดิเวน มุดรูแล้วมันรอดกุญแจอยู่ตรงนี้เลยเหรอวะ ใช่เอ้ยกุญแจ ชิบหายแล้วมึง โอเคสวย ประตูบีครับรอด เยี่ยเพื่อนตาย มันไม่เห็นกูจริงเหรอวะ กูไปแล้วเด้อ Yes Yes รอดว่ะ